จะสุกหรือเปล่านะคะ เพราะวันนี้เราจะมาทำขนมแฮมเบอร์เกอร์นะคะ จากหม้ออันนี้นะคะหม้อเล็กๆนี่นะคะหม้ออเนกประสงค์ค่ะ นี่เราก็ทำไปได้หลายด้านนะคะ อบด้านนี้สวยมากเลยอะ อบด้านนี้สวยมากเลย เดี๋ยวนี้เราก็จะมาอบขอบๆนะคะเนี่ยขอบๆที่เราอบอะมันก็ได้อยู่เนาะน่าจะสุกอยู่เนาะ เนี่ย จะได้กินหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ แค่ค่ะเราก็ต้องหั่นครึ่งนะคะแล้วก็อบลงไปใหม่นะคะเพราะมันไม่สุกนะคะมันหนา เนี่ยมันยังแบบเหมือนจะสุกแต่มันยังไม่สุกดีอ่ะเราต้องหั่นครึ่งแล้วเราก็อบลงไปใหม่นะคะ แล้วเราก็ต้องใส่น้ำมันหล่อไว้ด้วยนะคะไม่งั้นถ้าเราไม่ใส่น้ำมันนะคะมันจะไหม้นะคะ น่ากินมากเลยมันเป็น ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ของเรานะคะ ชิมนะคะชิมนะคะชิมดูนะคะว่าอร่อยไหมนะคะ ชิมนะคะอันนี้ popklin โรยผงโอวัลตินนะคะนี่ดูเนื้อขนมปังเรานะคะแบบว่า นี่โอเคไหม คือเราต้องปล่อยให้แบบมันขึ้นฟูก่อนนะคะให้ยีสต์แบบมันขึ้นอืดเต็มหม้อกันนะแล้วเราถึงจะ กดแบบ กดหุงนะคะ นี่เห็นไหมเนื้อสัมผัสเดี๋ยวเราจะบีบให้ดูนะคะ คือแบบว่า โอ้ มันก็นิ่มอยู่นะคะเห็นไหมคะ นิ่มนะคะ เนี่ย มันแบบ มันโอเคเลยนะคะแบบว่า เห็นไหมแบบ ฟูนะคะฟูนะคะ เนี่ยเห็นไหม